ฮัลโหลกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEPLAY ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบกับเรา thirty august อีกเช่นเคยค่ะ ในเกม LINEPLAY นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปทำกิจกรรมนะคะ เพื่อรับบัตร VIP ฟรีนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นของใหม่เลยนะ จริงๆมันก็เป็นแบบ VIP เก่าที่ย้อนกลับมาใหม่นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องเข้าไป login ก่อนนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะเกริ่นให้ฟังก่อนว่าจริงๆทุกคนแบบรู้สึกเหมือนมีความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นปะคือจริงๆแล้วอะเราได้หูฟังมาใหม่ค่ะ ขึ้นแบบ ปิ้ง <laughs> ทำเอฟเฟกต์เองเพราะมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์โอเค ประมาณนั้นนะคะ เราได้หูฟังมาใหม่ทุกคนแบบคือดีมากนะคะ เราพยายามแก้ไขปรับปรุงทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ดีต่อมานะคะ ก็คือว่าฝนมันหยุดตกแล้วนั่นเองนะทุกคนเราก็ไปที่อีเวนต์กันนะคะ ตรงนี้เลยอีเวนต์เนี่ยตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไป นะคะเดี๋ยวเรามาดูกาชา VIP ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็น VIP เก่าที่ถูกย้อมแล้วก็เอากลับมาขายใหม่นั่นเองนะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกิจกรรมพิเศษนะ ถ้าเราสุ่มเมกตา3ดาวของกาชานี้ได้นะคะ แล้วก็ซื้อกิฟต์2ดาวราคา 49 แคทมานะ เมื่อใส่ร่วมกันแล้วนะคะ ก็จะได้ปีกสีดาวมานั่นเองค่ะ สวยมากแล้วก็คุ้มมากค่ะกาชาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งกาชาตัวนี้เนี่ยมันเป็นของเก่าที่เอากลับมาใหม่ใช่ไหม ดังนั้นอ่ะมันก็จะขึ้นให้แบบว่าเป็นเหมือนของใหม่เลยนั่นเองนะ เพราะมันย้อมสีมาเรียบร้อยแล้วไง ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคน โอเคเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็มันจะเป็นกาชาแบบ VP อัปเกรดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มของแล้วครบตามจำนวนแล้วก็ไปแลกก็จะได้ Epic มาเลยนะคะ Epic ท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ชุดของเรามันก็ไม่ค่อยจะเข้ากับ <laughs> Epic เท่าไหร่นะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ น่ารักน่ารักไป โอเค ไปที่อีเวนต์นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเจอตัวนี้เลยค่ะ อีเวนต์ตอบแชทใน Square รอบที่6นะคะ ใช่ค่ะทุกคน ฟังดูไม่ผิดหรอก คือมันเป็นรอบที่6แล้ว แต่เราเพิ่งทำคลิปนั่นเองนะคะทุกคน คือนั่นแหละทุกคน <laughs> ก็ฝนมันตกหลายวันติดเลยอ่ะ ก็ทำไม่ค่อยได้เนาะ <laughs> โอเค ฝนมันเพิ่งหยุดตกนะคะ แล้วก็เลยเพิ่งทำนะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปในตัวกิจกรรมตัวนี้เลยนะ กดเข้าไปเลย เขาจะบอกว่าโปรดป้อนคำตอบที่ถูกต้องในหน้าต่างแชทของคาเฟ่ไลน์นะคะ จากเรื่องราวความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของผู้รับใช้ มอบอะไรให้กับเจ้านายนะคะ เอ๊ะ อ๋อ เหมือนเขาถามว่าตัวละครตัวนี้นะคะ มอบอะไรให้กับเจ้านายนะคะ ซึ่งตัวละครนี้ก็คือเหมือนคนรับใช้ได้แหละค่ะ เขามอบอะไรให้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบนะ ในหมวดเรื่องต่างๆ ก็ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่อะไรสักที่แหละ เรายังไม่เคยดูเลย กิจกรรมตัวนี้นะคะ เริ่มที่ 25 กันยายนนะคะ ถึงวันที่ 27 กันยายนนั่นเองนะคะ 2021 นั่นเองค่ะ ตามเวลาที่กำหนด 9 โมงเช้าค่ะ ของรางวัลจะส่งที่ตู้จดหมายค่ะ เมื่อเรากดไปตอนนี้เลยนะคะ เขาก็จะพาเรามาที่ คาเฟ่ไลน์นั่นเองนะคะ จริงๆเรากดมาที่ โอ้ เว้ย ชอบท่าเต้นนี้จังเลย <laughs> โยกเข่าโอเค จริงๆเราสามารถกดมาตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ แล้วก็เข้ามาที่คาเฟ่ไลน์ตัวนี้ได้นะคะโอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ อย่างหนึ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนรู้แล้วก็ระวังไว้นะแบบว่าเอ้ยฉันทำไมฉันตอบถูกแล้วเดี๋ยวมันไม่ได้นะมันเกี่ยวกับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปใส่พิมพ์ใหญ่นะคะมันจะไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยในการตอบคำถามกิจกรรมพวกนี้นะคะคุณจะต้องใช้พิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะคะแต่อันนี้เราไม่ได้หมายถึงกิจกรรมทุกอย่างนะบางกิจกรรมมันก็อาจจะแบบว่า มีพิมพ์ใหญ่เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ลองพิมพ์เล็กดูนะคะแต่ว่าตัวกิจกรรมตัวนี้นะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะให้พิมพ์คำว่า flower นะอย่างนี้นะ FLORWER นะคะอันนี้เราคัดลอกวางนะคะอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะก็พิมพ์คำว่า flower ลงไปนะคะแล้วก็กดส่งค่ะ ปิ้งนะคะคุณก็จะได้กล่องความทรงจำนะคะเดี๋ยวเราแคปไว้ก่อนไปทำปกคลิป โอเคได้ปลดรับไอเทม reward ภายใน2อะไรนะอ่านไม่ทัน อ่ะนั่นแหละตามภาพเลยนะตามที่เขาระบุไว้โอเค นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะคะเราก็จะมาสุ่มกันนะทุกคนไป อ่ะเราก็มากดเลยแล้วกันนะคะ เราก็มาลุ้นไปพร้อมกันเลยกันว่าได้อะไรซึ่งบอกตามตรงว่าเรายังไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายดังนั้นสูตรเราที่เคยแจกไปแต่ใช้ณตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลนะคะแต่ดูก่อนว่า เราจะกดตรงกลางแล้วกันนะ โอเค คือเป็นไรวะทุกเนี่ยคือได้แต่ของแต่งบ้าน เอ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 าจริงปะคือถึงเราจะได้ของดีเว้ยเราก็จะได้ในหมวดของแต่งบ้านตลอดเลยอะช่วงเนี้ยเป็นไรก็ไม่รู้อะแบบ คือรอบก่อนได้อะไรมาวะ ได้อะไรมานี่แหละแล้วแม่งไปแต่งบ้านอะแบบ 4-5 ดาวไปแต่งบ้านหมดเลยดูบ้านฉันปังหมดเลยเห็นไหมเนี่ยมีครบทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย โธ่ ตอนนี้เราก็เข้าตัวสำรองของเรามาลองกดดูนะคะ โอเค เห็นไหมพอเป็นตัวรองปุ๊บกดไปด้วยกันเป๊ะได้ของแต่งตัว2ดาวนะคะ ตัวหลักแค่นี้ได้แต่ของแต่งบ้าน กี่ร้องสุดๆไปเลยวันนี้นะคะเราก็ปิดคลิปกันไปนะคะก็จบแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะถ้าอยากได้คลิปไหนก็ comment ไว้ใต้คลิปนะคะบ๊ายบาย